เรียกว่านักดาบในตำนานมา คิริโตะ
เฮีย
ยังไม่ทันทำทำไม
สวัสดีครับผม bghxst เอ เค บอมบีนะครับ ซึ่งตอนนี้เราอยู่กันในเกม Dungeonborne นะ ซึ่งเป็นเกมแนว Escape from Tarkov หรือว่า Dark and Darker ที่เพิ่งออกมาก่อนหน้านี้สักพักหนึ่งประมาณปีหนึ่งได้แล้วมั้ง แล้วก็ถูกออกถอดออกสักทีนะพี่ไม่มั่นใจนะ ซึ่งวันนี้พี่จะมาเล่นเกมนี้กัน แล้วก็เกมนี้มีสายให้เลือกเล่นหลายสายมากนะ ไม่ว่าจะเป็นนักเวท นักดาบ อัศวินนะ แต่ว่าสายที่พี่ชอบที่สุดก็คงจะเป็นโลกนะ เพราะว่ามีความสามารถเข้าข้างหลังคนอื่นนะ แล้วก็พี่ชอบเข้าข้างหลังคนอื่นในชีวิตจริงนะ แล้วก็วันนี้เราก็อยู่กันทั้งสามคนนะ มีพี่ แล้วก็เหลี่ยมจัง Channel หรือว่าโอ๊ตที่เป็นคนที่พี่เข้าข้างหลังในชีวิตจริงนะ แล้วก็แซกเป็นเด็กข้างไข่ของพี่เองนะ ก็ถ้าพร้อมแล้วก็ไปรับชมในเกมจริงกันเลยดีกว่าครับน้องๆรู้ไหมกูช่องอะไร
ถึงโรด
เฮ้ยไม่เชื่อกดผิด
เฮ้ย
เฮ้ย นี่มันด่านใหม่เหรอ ที่อ่ะ
เฮ้ย
อุ้ย จิ้มเลย โอ้โอ้โว้โว้โว้
ใจเย็นเกมมันก็เอ้ยอย่าบล็อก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 หลังอย่าบล็อกหลัง
มึงไม่ มึงติดเองไม่มีใครอยู่หลังมึงด้วยซ้ำ
<laughs> ใช่
เฮ้ย โอ้
เฮ้ย
โอ้โอ้โอ้
อย่าล็อกอย่า
โอ้ยแล้วมันติ
โอ้เชี่ยเชี่ยเชี่ยเกี่ยวกับทางกูที่ทางก็มีอยู่ทางเดียว
กูไม่ได้พ็อปกูยืนอยู่ด้านหลังมึงไงล่ะ
เจอคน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 
ไอ้เชี่ยกูฮิวอยู่ไหนวะไหนคนวะไอ้เชี่ยแทง
กูจำฝั่งนู้นได้ป่ะฝั่งนู้นฝั่งนู้น
ไม่แล้วไอ้เหี้ยพลังเวทต้องใช้ยังไงเนี่ย
ไหนวะ เออ
โอ้มันลึกกึ๋ยมันลึกกึ๋ย
เออมึงต้องท่องนี่
อ๋ออย่างงี้เหรอ
ดูดูกูดูกูโอ้มันลึกกึ๋ย
เฮ้ย
มันลึกกึ๋ยกึ๋ยจะโดนฟันหน้า
ช่วยด้วย
แล้วทำไมมึงให้กู
เออ กูตีอยู่ดิ
นี่ไงเฮียจิ้มหลังรุดก่อน
ไหนโพลีโพลีอยู่ไหน
เฮ้ย
โอ้ยมันโพลีแข็งอะ
ไอ้บิ๊กโอ๊ค
เฮ้ยมันกดสัญญาเฮ้ยโอ๊ตเอาไงโอ๊ต
ถ้ากูฮิวแท็กไม่ได้วะ
เออมันฮิวไม่ได้มันเป็นอันเดสรถมันจะฮิวยังไงวะ
เออว่ะ
ฮิวทีมันก็ชำระล้างวิญญาณเลยกูบอกเลย
<laughs>
ในในคนวะ
เมื่อกี้มันอยู่ฝั่งนู้น
ไหนวะ
เวียนฝั่งนี้แท็กเดินไปวะเฉียงขวาขึ้นมาเลยแบบ
เออเดินไปเชียว
ได้เลย
โอ๊ย ไอ้เชี่ยใครแทงหลังกูอะ
อ๋อ
อ๋อตัวกูบักตัวกูบัก
โอ้ย
เฮ้ย อ๋ออ๋อแม่โดนหนาม
มึงเหยียบกับดักไอ้เหี้ย
อันเดฟมันฮิวเรื่อยๆ
ฮิวฮิวไม่นะไม่ โอ
ช่วยด้วย
้ยเชี่ยกูโดนแทง
ช่วยด้วย
นี่ไง
เออกูเหลือหนึ่งแล้วนี่หว่าไอ้สัตว์
ว้าวว้าว โอ้โหโอ้โหหิวกูทีพระหิวกูที
เอ้ยงั้นมึงมึงก็ต้อง อันนี้ให้กู
อะไรวะกูดื่มกูดื่ม
บล็อกให้กู
โอ้ย
กูดื่มยาอยู่โอเค
โดนเหี้ยอะไรกัน
เฮ้ยไอ้ลูกกระตามาละ
มันไล่เวทลองพื้นลองที่พื้น
โอ้ยกูโดนมันปาดเอวอีกกูตาย
โอ้
นี่ไง นี่ไง โอ้ยมันฟ้าผ่ากู
โอ้โห โอ้ยตักชัดกูตักชัดกู กูช่วยตัวเองช่วยตัวเองไม่ได้ ช่วยด้วยกูช่วยตัวเองไม่ได้
โอ้ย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 
อย่าผ่ากูอย่าผ่ากู
อยากอยากเข้าไป
ไม่โกงเลยใจ
ฮึบปึ้ม ฮึบปึ้ม
ไอ้เหี้ยมันมีวิธีทำให้ชาร์จไวปะเนี่ย
นี่ไง นี่ไงจิ้ม จิ้ม
โอ้ย ไอ้เหี้ยมันหัวด้านหน้าโดนแซกได้ไงวะ
ทำไมกดกด F เป็น root วะ เฮ้ยคาถาเหี้ยอะไรเนี่ย
เฮ้ย
โหดกว่าวะวะ
Your little pussy belongs to me.
เฮ้ยคนคนคนโอ้ยโอ้ยโอ้ยมันยิงกูมันยิงกูมันยิงกู
ไหนไหน
เดี๋ยวกูไล่เวทให้นะ
ไอ้
ด้านหน้าด้านหน้าด้านหน้ากูกูฮิวอยู่โอ๊ตกูฮิวอยู่ เดี๋ยวกูอ้อมก่อน
แจ็คอย่าลืมฮิวตัวเองนะอย่าลืมฮิวตัวเอง
โยนตรง ฮะ
อย่าลืมฮิวตัวเองเฮ้ยมันหายตัวแล้ว
เฮ้ยมันหายตัวไอ้สัตว์กด E ไม่ได้
เออ
คนบอกไว้
ตัวเสียสละไปคนนี้อุ้ย โอ้โหโคตรแรง
อุ้ย ไปไปไปวิ่ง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 มาเร็วถอยไปเร็วถอยไปเร็วปิด
ไอ้เหี้ยกูว่า
มันมีธนูอะ
นี่ให้
กูว่าแล้วกูเห็นตัวอะไรมันแบบล่องหนเว้ย
มันซึม กูบอกแล้วมันมีคน
เปิดประตูแล้ว
โอ้มาเร็วมาเร็วมาทางนี้มาทางนี้
เปิดประตูให้กูที
เนี่ยมันมันล่องมันล่องหนอันหน้ากูไอ้เหี้ย
ไปไปวิ่งวิ่ง รุสมาเดฟักอะ
เราจะกดแข็งเราเราจะกดแข็งแล้วเว้ยแต่ว่ามันกดไม่ได้อะไอ้สัตว์เมื่อกี้ มันตัวกูโดนชะงักอะ
อย่ายิงกู อย่ายิงกู โอ้โห
มาเร็วทางนี้ทางนี้
อุ้ย มันเป็นโลกมันวิ่งเร็วว่ะไม่ทัน โลกตามหลังไปแล้วกูตามไปแล้ว
อืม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 
มาดิมาดิ โอ้ย มันถึกยังไง
ทำไมเขา
ปึ๊บ ว่องไวว่องไว ปึ๊บแทงโก เฮ้ยโอ๊ตมีมีคนฝั่งซ้ายได้ยินปะ
นี่นี่
มึงแทงหลังมาดิไอ้เหี้ยอย่ารอมันแทงกูอะ
<chuckles> กูเหวี่ยงไม่ได้ดิเหวี่ยงแล้วมันใหญ่ ไหนคนอยู่ไหนวะ
ตามกูมา ไว ไวใจ
เฮ้ยกูเจอแล้ว
แซกแซก ตามมาแล้ว
นี่ไงแข็งเลย ฮึบมาเร็วอยู่ด้านบนอยู่ด้านบน
อืม
โอ้ยอย่าตีตัวแข็งวะตี
กูเหวี่ยง
แป๊บนึงแป๊บนึง
ตัวซ้ายตีตัวซ้ายหลังมึง อืม อืมกูตีตัวแข็งโอ้ยเฮ้ยใครแทงกูใครแทงกูมึงแทงกู
โอ้ยอย่าบล็อกกู โอ้ยโอ้ยโอ้ย มึงแทงกูทำไมบิ๊ก
นี่ไงกูแทงหลังเลยโว้ยเจ็ดตูด
เดี๋ยว <chuckles> ไอ้บอมจิ้มกูกูจะได้หลัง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  เราอย่าเพิ่งรุดอย่าเพิ่งรุด
ทำไมมันมามันมาตีกูทำไมวะ
มันเหมือนมันเห็นแซกตอนแซกเดินมามั้งมันอุ๊ยมันก็เลยล็อกแซกตลอดทางอะ
ไอ้เหี้ยแล้วเหี้ยนั้นขวดยาแบบเบิ่มๆอ่ะชุบกูได้ปะ
เว้ย
มีที่ชุบอยู่ตรงนี้มั้ง
อืมลดก่อน
เดี๋ยว เดี๋ยวกูไปหยิบอันนั้นให้บอม เอาไหม อ้าวไม่ใช่ได้ ไม่ได้ที่ชุบเหรอแซกเสียใจด้วย
ใช่เหรอต้องเป็นที่ชุบ
ได้ไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคนมา เฮ้ย
อันนั้นว่า โอ้
มันเริ่มหัวกูแล้ว
เฮ้ยดูดิมัน
นึกว่า
ไอ้เหี้ยมันมีตีไกลอ่ะ
มาแล้วกูมาแล้วไหนมึงบอม
อยู่อยู่อีกฝั่งนึงอ่ะของห้องรถเหมือนปะ ด้านหน้ามึงอ่ะด้านหน้ามึงอ่ะแพงอยู่
เออนั่นน่ะมันตีมอนอยู่ มันตีมอนอยู่ อืมตลบหลังอย่างงี้
อืม
อ๋อมันมันทำเหี้ยอะไรวะมันยังตีมอนอยู่เลย
อืม
จิ้มจิ้มจิ้ม
อืมกลางหลังกลางหลัง แม่มึงจะ จัดการเผด็จศึกมันละ
ไหนวะ
วิ่งตรงมา
มึงมึงอยู่ทางไหนเนี่ย
เลาะขอบนั้นมาห้องนั้นห้องของมงกุฎอะนะ
นั่นไงกูกูกูเห็นกูตามชื่อไปอยู่
กูขอไปหามันก่อนนะน้อง
เฮ้ยมันอยู่ขวามือมึงป้อมป้อมป้อมหลังหลัง คน
นะ
เนี่ยห้องห้องเมื่อกี้นั่นแหละทางนั้นแหละ เห็นปะ มันอยู่ขวามือมึง อะไรมึงมึงปลอมเป็นกล่องเหรอ
<chuckles> ไหนคนวะ กูก็
อยู่ทาง
อยู่ด้านขวา
วิ่งมาเลย
อยู่ด้านหน้ากูเหรอเห็นปะ ไอ้กล่องที่หันไปปะ
น่ะนะโอ๊ตเห็นไหมเออตรงนั้นแหละ
อันเนี้ย
ทางนั้นเลย
แล้วมึงทำอะไรเดี๋ยวไม่ไปบวกกับมันนะ
ไหนวะ
เฮ้ยมัน
เฮ้ย
เฮ้ย
บ้อม
มันหายตัวอยู่
ปึ๊บไปไหนแล้ววะเชี่ย
ลงไปด้านล่างแล้วลงไปในเขาวงกตแล้วเอ้ยนี่แต่ว่ามีอีกตัว มีอีกตัวอยู่ใกล้มึงบ้อม นั่นนั่นเออนั่นแหละ
กูเห็นแล้ว
มันหายตัวอยู่ด้านบนบอมเมื่อกี้
เนี่ยอยู่ซ้ายมือเนี่ย วงบีบวงบีบวงบีบมันวงบีบมัน
ก็ตายแล้ว
เอ้าตาย
มันโดน
อยู่หน้ากูหน้ากูสองตัวสองตัวสองตัว
มีอีกตัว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 
สองตัวสองตัว ด้านล่างด้านล่าง
ด้านล่างเออด้านล่างสองตัวเลย
บีบมันไปบีบมันไป
ลองวงเด้อวงบีบเด้อ
ไปด้านไหนดีวะ
เงินตรงไปแล้ว อย่าไปหยอง
ระวังแมลงสัตว์กัดต่อยนะ
เอ้ยมันหายตัวอยู่บ้าน
มันจะปอมเป็นกล่องรถระวังด้วย
ไม่รอ
รถ มีทอมา ประตูมันอยู่ด้านล่างอยู่ทางนี้รถประตูหนึ่งกูเจอประตูหนึ่งละ อ๋อนี่นี่ไงโดนกูทิ่มเลยแตกแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ยรถประตูอยู่ตรงนี้โทษที เอาของไปด้วยเดี๋ยวกูต้องลงไปเปิดประตูด้านล่าง เอามันออกไปแล้วไอ้เชี่ย
เฮ้ยกูโดนง้างโดนง้าง
ชี้ออก ออกออกไปแล้วก่อนที่บอมจะมา
บอมมันมีมอนเข้ากู มันไม่ให้กูเปิดอ้า
ฆ่ามัน
หัวแตกไปแล้ว
ชิบหายตายห่า กูไม่มีอะไรแล้วปู๊
บอมประตูอยู่ด้านซ้ายเอา สีน้ำเงิน
จัดการมันบอม
ฮึบ
มันแค่มีธนูอยู่ด้านหลังมึงเฉยๆบอม ธนูกำลังเล็งมึงอยู่
อืม ปึ้ง
วันชะ